เกณฑ์กลับมาแล้วเหรอ
เกณฑ์ซื้อขนมมาฝากอะ
ขอบคุณนะ เกณฑ์ มีสำนักพิมพ์ติดต่อเอยมาแหละ
จริงเหรอ เกณฑ์บอกแล้วว่าเอยต้องทำได้
เขาบอกว่าจะส่งสัญญาณมาทันทีถ้าเอยตอบตกลง เอยดีใจอ่ะ เอยจะมีเงินแล้ว
เอย เอยว่า เกดดูเป็นไงมั่งอะ
เกดเหรอ ก็ คุยสนุกดีนะ เกณฑ์ถามทำไมเหรอ
แล้ว เกด take care ดีป่ะ
เกณฑ์มีอะไรจะบอกกับเอยหรือเปล่า
คือ เกดชอบเอยอะ แล้วเอยก็ดูชอบเกดใช่ป่ะ
ทำไมถึงคิดว่า เอยชอบเกด
ก็ เกดมันทั้งหล่อทั้งรวยคุยสนุกนิสัยก็ดี
เกณฑ์อยากให้เอยคบกับเกด ใช่ปะ ก็ได้ งั้น เอยจะคบกับเกดจะสวีทกับเกดให้มากๆ
เอย อย่าประชดได้ป่ะ
ทำไมอะ
เกดไม่ชอบไง
แต่เกดอาจจะชอบก็ได้นะ
อย่ามายั่วโมโหนะ
เอยนะจะให้เกดพาไปกินข้าวจะป้อนข้าวเกดจะให้เกดพาไปดูหนัง แล้วก็ต่อด้วยซบอกกันดีไหม
ก็ขี้อ่อยแบบนี้ไง ครูสาลี่ถึงได้ไล่ออกจากบ้าน
เกณฑ์ไปรู้อะไรมา
แล้วมันจริงปะล่ะ
ไหนสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเอยไง
ก็เอยผิดเองป่ะที่เอยไม่พูดตรงๆอ่ะ
เอยผิดเหรอ
ใช่ จะมีคนมาอยู่ร่วมห้องกับเกณฑ์ เกณฑ์ก็ต้องรู้หัวนอนปลายเท้าป่ะ
เรื่องที่เกณฑ์รู้อ่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเลยก็ได้